กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass น้องแนะนำมานะครับก็พี่ๆเกมนี้สิฮะรั่วมากนะครับ ฟรีด้วยใน Steam นะครับก็เลยแบบว่าอ่ะ ลองดูสักนิดสักหน่อย ปะ Brief Karate Foolish นะครับโอเค มันจะรั่วแบบไหนเอาอาเขต ถอดเสื้อเลยเหรอ <laughs> ถอดเสื้อเลยเหรอ โอ้โห โซโลนะครับอ่าฮะ คาโคมิมิ โอเคโอเคแต่ละตัว stretch โอเคลองทีละตัวแล้วกัน อ่ะ รู้สึกว่าจะเจอหนอนหนังสือโอ้โหผอมเช <laughs> โอเค โอ้โหเปิดก่อนเลยเหรอ เดี๋ยว เกมมันช้าเกมมันช้า เทอร์โบ1แล้วกัน ไป โอเคโอเค นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหฟันดาบได้ด้วย เตะเตะ จอยาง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 ใช้ท่าไม่เป็นจอยางยังจอจอจอต่อย โอเคท่าพื้นฐานมันน่าจะแบบ โอ้นี่ไง โอเคล่างหน้านะครับโอเคท่าพื้นฐานประมาณนี้เรียบร้อยชนะ perfect อีกต่างหาก โอเคโอ้โหเปิดก่อนไอ้ผอมใช่ไหมผอมใช่ไหม ว่าแต่ทำไมต้องใส่กางเกงในมาต่อยกันด้วยวะ <laughs> นี่หลังกระแทก มีท่าไม่ตายมั้ยวะ ท่าไม่ตาย ฟันดาบ ท่าไม่ตาย ชน แค่เนี้ย นี่เป็นไงล่ะโอเคลองเปลี่ยนตัวดูนะครับ ไม่ใส่เสื้อแต่ใส่หมวก เยี่ยม ตัวต่อไปของเรานะครับมาทางนี้ดีกว่าหน้าเหมือนใครวะ <laughs> พุงโยเชีย <laughs> เฮ้ยปล่อยน้ำด้วยเหรอ นี่คอมโบเดี๋ยวถ้ายืนเขาก่อน ฝั่งเราแม่งเหมือนคนขี้เกียจอะ <laughs> แอนตูดให้กูด้วยตบ ทุบด้วยกระทะ หมุนหมุนหมุน หมุนมันไม่โดนหลายๆ damage หรือว่ามันโดนทีเดียว โอเคตายละ ตบ นี่ <laughs> วันที่หมายเดี๋ยวจะได้ นี่เป็นไงล่ะนี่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 โอ้โหกลางอากาศคอมโบโอ้ย นี่ไง <laughs> โอเคเยี่ยมนี่โอ้โห <laughs> ตามกวนตีนที่ไหน นี่โดนไปอีกหนึ่งดอก นี่ตบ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 ด้วยกระทะตบด้วยกระทะ ตบด้วยกระทะ ตบด้วย <laughs> โอเคโอเคเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นินจา นินนิก้านะครับชิมารุ นินนิกาชิมารุ เดี๋ยวเจอใครวะเนี่ยสตรีเอ้า ท่าเตะมึงแปลกประหลาดมาก เอ้ยออกกำลังกายเอ้ยออกมา เอ้ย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 เอาเรื่องเอ้ย <laughs> สีดำ เดี๋ยวผมต้องเล่นตัวนี้บ้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเค เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ โอ้ combo นี่เป่าเอาอยู่นี่จ้วงแทง ไปทำให้ตายเป็นเอา โอเคโอเคโอเคเฮ้ย เอา เดี๋ยวดอกสุดท้าย sit up sit up โอ้ยโอ้ยท่ามีท่านี้ด้วย ผมยาวอีกต่างหาก จิ้ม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  จิ้ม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 เป่าเป่า เป่านี่เป็นไงล่ะวิดพื้นเหรอวิดด้วยวิดพื้น <laughs> วิดด้วยวิดพื้นวิดด้วย จิ้ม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 เป่า เฮ้ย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  ท่าใหญ่ ไม่ติดท่าใหญ่ ไม่โดน อะไรวะ ท่าใหญ่ โอเคโดนละใกล้ตายละเยี่ยม เปลี่ยนตัวอยากเล่นไอตัวตะกี้แล้ว นี่ไง Strange โอ้โหเจอตัวที่เราเลือกตอนแรก <laughs> ยืดยืดยืดทำอะไรวะ ยืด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 นี่ออกกำลังกาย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  เอาเวียงเวียงเวียงเอาเวียงเวียงเวียงเอาเวียงเวียง แล้วท่าพวกปกติล่ะเอาวิดพื้นวิดพื้น เอาวิดพื้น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 วิดเอา โดนสักทีวิดพื้นวิดพื้นเอา <laughs> ท่าตะกี้ท่าอะไรวะ เอาลุกนั่งลุกนั่ง ลุกเอาไม่โดนลุกนั่งลุกนั่ง ลุกนั่งลุกนั่ง โอ้โหทุบด้วยกระทะเหรอเฮ้ยท่ากันโอ้โห นี่ข้างหลังก็ยังโดนนี่ <laughs> ลุกนั่ง เอ้ยวิดพื้นวิดพื้น <laughs> โอเครู้แล้วนะครับว่านี่ไงล่ะนี่ออกกำลังกายออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสาย นี่ เฮ้ยอ่ะนี่แม่งโดนทีเดียวเองเอาตัวสองที ยืดเส้นยืดสายวิดพื้นวิดพื้นเอาวิดพื้นวิดพื้น เฮ้ย หนึ่งสองเอาโดนทีเดียวอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ อย่างนี้ต้อง เฮ้ยเดี๋ยวทำท่านี้ได้ดีวะนี่ <laughs> โอเควิดพื้น เกมอะไรเนี่ยเอ้ยเยี่ยมสเตรทบอกเยี่ยม โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาไหลแล้ว โอเคเดี๋ยวมีตัวไหน น่าสนอีก โอเคเด็กเรียนเหรอ เอาตัวนี้ดีกว่า เอาเจอเด็กเรียนด้วยดูท่ายืดเอ้ยเด็กเรียนเอาก่อนเลยเหรอเอาก่อนเลยเหรอ <laughs> โอ้ยเด็กเรียนแม่งโหด นี่เป็นไงล่ะ เด็กเรียนมานี่เด็กเรียน nerd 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 โอ้โห combo แม่งโหดมาก นี่เป็นไงเอาตะกี้แอนทำไม มองอะไรเด็กเรียนมองอะไรเฮ้ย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 โอเค เฮ้ยตัวนี้ combo โหดว่ะเกาตูดด้วยถ้ายืนเอ้ยเปิดก่อนอีกแล้วไม่ให้ส่งไม่ใส่สัญญาณใช่ไหม คนไทยบอ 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 จิ้ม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  เมกะอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ <laughs> ดัก คนไทยบื้อ เด็กเรียนมึงแจกจะตายเลยเด็กเรียนเดี๋ยวท่าเดินเนี่ยโยกโยกย้ายโยกย้าย เรียบร้อย โอเคมีจูบด้วยเอาอีกสักตัวอีกสักตัว เริ่มมันเนี่ยเริ่มติดลม แมวเหรอเอาแมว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  เจอใครโอ้เจอ นี่เอาเงี้ยเงี้ยเงี้ย วางระเบิดด้วย แต่ไม่โดนไอ้โดนเอาวาง กิ้ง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  โอเคท่าใหญ่แมวเป็นไงวะ เฮ้ย โอ้โห เอาอีกสักหนึ่งที โอ้โหไม่ติดเดี๋ยวมา โอเคเดี๋ยวลองท่าใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ชักมันละชักไม่ใช่แค่ถอดเสื้อละ โอเคจริงจัง ไม่โดนอะไรเว้ย ถอย ถอย เป็นไงล่ะเอาดูสิ โอเคกิ้ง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  โอ้โห กิ้งมากระแทกกลับไม่โกงใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลักเริ่มมันเริ่มมัน โอเค โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคน้องพี่เข้าใจแล้วว่าเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก เราเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้เดี๋ยวผมเล่นต่อก่อนมัน <laughs>